มาแล้วครับอีกหนึ่งตำนานไม้ มาดูต้นจำปาป่าต้นนี้ ว่าเป็นยังไง แล้วปาอัปเดตต้นจำปาทอง ที่ผมปลูกไว้ในสวนยาง เดี๋ยวมาเจอกันครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ ถือว่า มาดูต้นจำปาทองกันอีกสักครั้งนะครับ คือต้นจำปาทองนะฮะถือว่าเป็นต้นไม้เศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะฮะก็จะปลูกกัน ช่วงไม่เกินสัก20 ปีนะโดยเฉพาะแถวบ้านผมนะครับ แล้วมาดูครับ จำปาทอง ของผมปลูกประมาณปี 2500 ประมาณ52 53นี่แหละครับนะ แล้วเดี๋ยวมาดูครับ จริงๆแล้ว ต้นจำปาทองนะฮะ ถ้าตาม ที่ถูกต้องนะครับ ต้องตัดกิ่งก่อนนะครับ นะช่วงต้นอันนี้ นะต้องตัดกิ่ง เหล่านี้ครับออกก่อน ให้สูงจากพื้นดินครับนะ ให้สูงจากพื้นดินประมาณ5 เมตรนะฮะเนี่ยครับต้นขนาดเนี้ย เนี่ย ผมไม่ได้เข้ามาแต่งนะครับ แต่เดี๋ยวก็จะแต่งครับแต่งให้ นะตัดกิ่งก่อนนะครับช่วงแรกๆแต่พอหลังจากนี้ ต้นไม้ก็จะปลัดกิ่งเองนะครับ นะ แต่ช่วงต้นเท่านี้ครับเราต้องช่วยก่อนนะโดยการตัดกิ่ง ให้สูงจากพื้นดินครับประมาณ สัก 4-5 เมตรก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าต้นนี้ก็ เอาสัก 2-3 เมตรก่อนก็ได้นะครับ แต่พอต้นมันโตขึ้นไปนะฮะมันก็จะ ปลัดกิ่งของมันเอง นะฮะ ต้นจำปาทองครับ แหม่ ปลูกไว้ครับ เนี่ยครับ ประมาณสัก จริงๆแล้วนะครับอย่างที่บอกครับผมเคยทำคลิปไป คลิปหนึ่งนะ การได้มาของจำปาทองนะฮะต้องเกริ่นสักนิดหนึ่ง คือเมื่อครั้งนั้นครับ มีการแจก จำปาทองนะฮะ ของทางราชการ เป็นการ แจกต้นไม้ คนในคนที่เกิด วันจันทร์นะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ อายุเท่าไหร่นะฮะ คือวันเดือนปีนะฮะที่ระบุ อายุเท่าไหร่ก็ จะได้ นะฮะ แต่พอมา จะแจกจริงๆก็ปรากฏว่า ถูกลด นะเนื่องจากมันต้นกล้ามันไม่พอนะครับ ผมก็ได้มาสักประมาณ สัก20ต้นได้นะฮะ แต่ก็นำไปให้ ญาติกัน ก็เลยเหลือปลูกประมาณสัก10กว่าต้นครับ 2552 53นี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะ จนถึงวันนี้ก็10กว่าปีนะฮะ ถือว่าต้นโตได้เท่านี้ก็นะฮะถือว่าสุดยอดแล้วครับ นะฮะ วันนี้ มาดูจำปาทองเป็นไงครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าไม่เกิน20ปีเนื่องจากอย่างนี้ครับ คือจำปาทองแถวบ้านผมนะครับ ผมหมายถึงที่ นำมาปลูก คือหมายถึงว่าไปซื้อต้นกล้ามันมาหรือ เป็นคาน แจกนะฮะของทางหน่วยงานราชการหรือยังไง คือ ข้อกินเวลาไม่เกิน20ปีสักเจ้าหนึ่งนะครับ ผมพูดถึงแถวบ้านผมนะครับ แถววันนี้ผมจะพาทุกท่านนะ ไปพบกับต้นจำปาทอง อีก ต้นหนึ่งครับ ที่เป็นต้นจำปา ที่อยู่ในป่า อยู่เดิมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นจำปาทองนะครับที่มันมี อยู่เดิมของมันอยู่มาตั้งนานแล้วครับนะ นี่คือต้นจำปาทองครับ ที่ มีเดิมอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมีมาไม่ต่ำกว่านะถ้าเป็นคนนะครับ นะถ้าเปรียบเป็นคนก็ ผมว่าปลดเกษียณแล้วล่ะนะ ถ้าปลดเกษียณก็ต้อง60 ปีขึ้นใช่ไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยท่านดูลำต้นของมันนะ ออกจะสีคล้ำๆนะต้นเนี่ยผมว่า เส้นรอบวงเนี่ยก็คงจะใหญ่โตพอสมควรแล้วครับนะ เนี่ยดูจากการยกปอนยกอะไรนะครับ ต้นจำปาทองต้นนี้ครับนะ ยืนอยู่อย่างนี้ มาเป็นเวลานานแล้วครับนะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับต้นจำปาทองแถวบ้านผมอย่างที่บอกครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี นำมาปลูกจากการซื้อต้นกล้ามาบ้างหรือ หน่วยงานราชการแจกบ้างนะครับ ก็ไม่เกิน20ปีแล้วครับนะอย่างกับของผมเนี่ย ก็ไม่เกิน20นะฮะ10กว่าปีนะ แต่ต้นนี้ครับแม่อยู่มานานนะฮะอยู่มานานละเป็นต้นไม้จำปา ป่านะฮะแถวบ้านก็เรียกจำปาป่าหรือ อีกชื่อหนึ่งนะฮะ จำปาดีปลีหรือยังไงอย่างนี้แหละครับ แต่จำปาต้นนี้นะครับ ถือว่า อยู่มานานครับนะ ไม่ต่ำกว่า60ปีอย่างที่บอกครับนี่ท่านดูลำต้นนะ ขึ้นสีคล้ำเลย เมื่อก่อนครับบริเวณแถวนี้ครับถือว่า เป็นแหล่งแล้วครับนะ ตามจากข้อมูลก็บอกว่า จำปาทองหรือจำปาป่าจำปาเขาเนี่ยครับ จะชอบงอกอยู่บริเวณที่เป็น ริมห้วยริมน้ำนะครับ ในป่าดิบชื้นนะพบเจอมากในแถบภาคใต้นี่แหละครับ นะแต่จริงๆแล้วนะครับพบกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ ในแหล่งที่เป็นป่าดิบชื้นนะถือว่าทั่วประเทศ แต่ ส่วนใหญ่ก็จะพบที่บริเวณภาคใต้เป็นส่วนใหญ่นะฮะ ซึ่งต้นจำปาทอง เป็นไม้ที่ยังไงครับ กลายเป็นไม้เศรษฐกิจครับแหมเนื้อนี่สวยเลยครับนะตำเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ย นะครับส่วนต้นนี้ครับ อย่างที่บอกครับอยู่มานานนะ ตั้งแต่ผมเด็กๆนู่นแหละนะครับนี่ครับดู นะ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่เป็นตำนานได้ครับนะสำหรับต้นนี้ จำปาที่ยืนอยู่ในธรรมชาตินะตั้งแต่ยุคแรกๆของการบุกเบิก ที่นี่แหละครับนะ เป็นไงครับถือว่าเป็นต้นไม้ที่ ยืนอยู่นานแล้วนะครับถือว่าเป็นตำนานได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ ถามว่าเป็นตำนานได้ไหม ก็น่าจะได้นะ เพราะไงครับ เพราะยังคงหลงเหลืออยู่ในธรรมชาติส่วนใหญ่อย่างที่บอกครับก็คือนำต้นกล้ามาปลูกเช่นไปซื้อต้นกล้ามาบ้างหรือ ได้จากหน่วยงานทางราชการบ้างนะฮะ แต่ต้นเนี้ยต้นที่ผมพาไปดูเนี่ย มันเป็นต้นที่ยืนอยู่ในแหล่งธรรมชาตินะฮะมานานละนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตำนานนะ ได้หลงเหลืออยู่คือขึ้นเองตามธรรมชาตินะอยู่มาตั้งแต่นู้นแหละนะฮะประมาณสัก ผมว่า60ปีนะไม่ต่ำนะครับเพราะสมัยผมเด็กๆอ่ะก็ยืนอยู่แล้วนะ แล้วยิ่งนี่ผมก็อย่างที่บอกครับนะเลย40กว่าๆไปแล้วนะ ก็ต้นไม้ต้นนั้นมันก็ต้อง แก่กว่าผมแน่นอนนะฮะ60นี่สบายเลยผมว่านะต้นไม้ นะก็ถือว่าเป็นตำนานจำปาป่า นะฮะ เอาละครับ ถือว่า เบาๆนะเป็นตำนานต้นจำปาป่าก็แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ คนที่เข้ามาใหม่นะฮะแล้วก็ playlist อื่นๆในช่องก็ลองไปไล่ดูได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ